ไปดีทุกคนูวกับส่องสาวตูปากเซเซนเกาเซนเนครืทุกคนหนางให้นะให้ตาไปไล่มือบริทายคลิปเนาะทุกคนเนาะขา้าเบียกแน่โกสิบังมือนี้นี่ก็ะยุหันน้ำปั้นขึ้นเก้าะทุกคนยุหันน้ำปั้นเซนเกาเซนเครือนีอน่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามือนีนี้ห้าสิบพาเด็กๆไปเทื่ยวไปเทื่ยวไปเทื่ยวไปเที่ยวเที่บ่อยยังเบาอยไง เน่เด็กๆอยากไปจุมอยากไปเฮือยนนบ่าวคนเนาะเดยกมือนี้เขาิพ่านไปเฮี่ยนบ่าวบิ๊กใหญ่นะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขากำลังสีเมนหะแต่กันไปเฮี่ยนบ่าวบิ๊กใหญ่นะทุกคนทุกคนตอนนี้คกำลังหะเลยนาะทกคมันหนังของมอคแคมแมกเจอร์เนี่เป็นจ่ายเหรอตมตี้ ซื้อไปเบอร์ก็ซื้อบริษูไปกี่็นี่แต่ละมือแต่ละวัานแต่ละมือแต่ละวันคือจะไปเลเล่นเกมอีกแล้วไม่ดีเลยกอกอยจะเห็นยังนอกเล่นเกมอีกแล้วมาใช่อีกเลยมานีบ่มี่ยังมนเล่นเกมม่ ลินเมื่อทุกคนเนาะทุกคนแล้วเวียกแล้วเนี่เบิ้งขาไทยพี่กินมาอุทันมาอุทันขาไทยเอมดีเนาะเก็บแล้วมือนไทยอมื่นอื่นนี่อะไาเดือดอะฮะเหรอเดี๋ยวขอบูทูธบูทูบอสต้บมื่เขาไปเบิ้งไปเบิ้งศักษาวก่อนไปเบิ้งศักษาวก่อนเว้ ตายผู้สาวม,มีแต่ผัวง,งามเด้อตายก็ไม่มีแต่ผัวง,งามเถอะเฮ้อมีแต่คนสวยๆเน,เนาะโอ้ยมันหอดสิมาหันกับลูกค้าว่าลูกค้าว่าน้ำปัน้นน้ำปัน้นน้ำปัน้นโอ้ยได้ราายขีเนะ อาการหอดอุย้ยนมาสวยแถอุยยย้ยกระสีเอา้าเจ้ฝนเปลี่ยนแล้ววะนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้ฝนซี๊ฉันมาไม่ทันเธอเลยวมาชิมามาสิมาเบิ่งพวกเจ๋อสาวสาวอุ้ยมีคนสวยมีอะไรนะไอีกเนาะ <c oughs> เปลี่ยนมุ่มอีกแล้วเนาะเมืเเ่อกี้เมื่อกี้นางแกนั่นกินี่แกนั่น มาเรียนมูมมาเรียนแจงอย่างเี้เนาะทนายชิ่อคืนไปเรียนอยู่ลังตัวเย็นโอ้ยเธอเป็นอะไรอากาศร้อนค่ะเบอร์เป็นบล็อก่้นน้นมันหางนาบูนาเบอร์นี่แหละประตูเห็นแล้วบ่ย่างประตูเดียวประตูต่างชงเนาะได้ประตูสแตมาคุงสูนิสตากินเนาะจะกินบ่กิน จะนะฮะสีส้อยประตูเขียบหมูเนี่ยเอาอันนั้นตางเวยอันนั้นอันนั้นโตกบกอบมันหันปาดไปซื้อเลยแต่ว่าโตสีมันหันปาดทั้งรุมไปปาดแบบซื้อเลยหัน้าปเค ตัวนี้กํลา,าลัางกําลังซับเป็ดเดี๋ยวนะทุกคนนะเป็ดแมนซับเป็ดสิกินก็ตําหม,มักุ้งเหมือนนี่ตําหกุ้งยูรล้านซามิตากินเหมือนนี่ทุกคนเอ้ยแมนแล้วฮอาซนะีกินอันนี้นบบให้เบิ่งเนาะนี่ทุกคนฮิกินอันนี้แบบไรเนาะกบบไก่นี่ยปีงไก่นี่เนาะ โอ้ปีกไปิากินแล้วปีติ๊ดปีไกนิตะสกินแล้วนะสกินไหเบิงเนาะปีไกเห็นในก่องบอกเป็นตัเบยาจะว่าตูเท่เป็นตอวสซอร่อยมากเม็ดว่าอร่อยแค บีไก่นี่เองแสบไรอะ้ากันล้สำำสมน้อแม่เข้ากันละสีดำม,ม,ม,มะามมาคุงนอ้อแล้วสิชัยตอนตำมะคุงไข่เบิง้งเน,น,นาะ วระเวียดเหรอชื่นใจใช่ไหมหมูกรอบเผากกบเป็ดตะกรอบแต่ว่าอันนี้เนาะ <c oughs> <What? S 2> ว้าอวีาอบห้ว้ับอ่ะครับ โอเคเมื่อกี้หนูคือจุก่อนตื่มอีกก่อนประตูมันเช็ดเนาะเขามากินสมสมนวเนาะอือสมทั้งนวอว้าวจ <Wow. S 1> นะแสบเนาะอันนี้ก็คือปีไก่ที่เ้าอันนี้แล้นะวเนาะว้าว พักประตูเสียไปวะอาาวขอชิ้นชื่อสองอย่างนีดเด้อขอชิ้ื่อสองอย่างขอชิ้ื่อสามอย่าง หอมเสิร์ฟเลยจ้าแล้วชิชัยตนยังไปนะเล้วเลยอมเสิร์ฟไปนะทุกคนน้ออมเสิร์ฟไปนะว้าไปจะแสบเนาะเบไปเสิร์ฟไปน้องเกิดไปมือนือไย็นมาหากินเลย้อโอเคโอเคเล้วมาแล้วมาแล้วเขาเรเนาะอาหารเรงอ่าทุกคนข้อแรกเรียกแล้เนาะ ไอตู่มาีเขาน้ก so ันเนาะไอตูเห็ดอยากให้กินเอาเดือดเอาเดือดเอาเดือเอาเดือมาเด้อทุกคนเด้อมากินขิงขิยเด้อิเาเดืออีเนาะัญนาตงกล่องเน้อว่าตญนต่างกล่อ่ากินน้าเอได้เอ้าเจ๊เบไป่น้ำบังเอ มาเด้อมาเด้อความสุขมีแต่มีแต่งเก็บเอฟอทุกคนมีกินอาารด้วยกันเนาะมีหลายอย่างเนาะว่าจะเป็นตำบมกพุงไก่ตูเนาะแสบเดดตูมากมีเริ่มหนาวเลยแสบอะไรแสบอไรมีไก่ตำบมกพุงปีกไก่หมูกรอบเนาะทุกคนแจีวปลากระเต่ายบะตูบะตูวันจีเป็นแจียวปลากระต่าย คุาบจอาวาตุเอะไรขนบาอันนี้หองจานี่ดูคูวมากเิน่มากันน้ห่ตัวี้ยรสชาติทั้งัเลือกเกลือกี่สมังลุมกองไว้เกลือมาเก่าไปกินอนจะแกมาแล้วผมจะมัทนเสร็จแ้ว เปนสิริมคลลอานี้แล้วน่ที่กงก็เหมอบดี๋ยวมึงเจอเซอร์เซียมันยิงสงหนแม่น้อยจเลิกินเาพื่อโอนี่ตุ๋ยกินอะเลยโจยต้องดูภายในหัวตาน่คือมาชิม้หนอมึงเป็เียเลยมึงงโตอ เฮ yup. um. ้ยกำลังจะเกิดเดียนเดีวกันเนาะผลอีกสะหกสะฮกน่าดีนะน้องเกิดมาดีสะฮกเลยปะนอจอนยุ้ยสง กจอดจัดเดียวใสด้ไปันเดินเด้คุณังกามูนนะร้านเดินเทียดเที็ดเออดูคนเนที่เขาเนียเทียอไทยเอวีเป๊แล้วเนาะปีใหม่อยู่นะ่เราโม่อบรต่เห็นปีใหม่อยู่นะเจ็เรวกินไแล้วเดแล้วไม่เองปุนิตโอ้ห้เรดแล้ว

ข้อบรกไอ้เจอ๊ยบผมว่เป็นพระเอกกันสักพนกนาะพอมดแล้วสอข้อข้อมือไทยหรือ่ามือเองมือมีแกวไทยหือเปล่อว่มืออื่นสุดท้ายเขาากวไทแกวไยต่ไทยเขาคบหรือเล่ยง่ครบเลยจ้อะไรครบหรือเปล่เขาต้องการส์ว่าอยากครบหรือเปล่ครบรอเล่ออครบตวไห้กันหนกคน

<laughs> ừ. Bên bộ không hông, không có bộ không dàn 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 bộ giờ dàn bộ không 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 dàn bộ Đủ, dàn bộ không dàn bộ จะเป็นอ oh, ู่กันนี่เพื่อนเพื่อนมีแฟนได้แค่เชือดเอามเจียดเน้อเขาบอกว่สนใจนี่เขาบก่านนีเขาลาเหลือลายมือเหลือมคนเดือคนไไปขเอคกจท่นี้ก็ด้นพี่น้องเด้อฝากจิตใจจิลใจเด้ทุกคนเด้อยยืดนยังไ มื้ออื่นจิตามึงมาพุงอันนั่นจุ๊บันทูอีกครูบ่ใหม่าตปลาซมอนปลาซมอนมื้ออื่นนี่มื้ออื่ตําปลาซมอนทุกคนเนาะบ่ให้ฝาทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้ตู้เด้อทุกคนเด้ออ่าบางคนที่ว่าเขาเบิ่งยงนก็เปิดาไว้เนาะว่าจะเป็นอ่าน้อนงตีกาบ่เข้าห้องน้ําบ่นะทุกคนเปิดคลิปไอ้ตู้ไว้มันก็จเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอยากให้อไอ้ตู้ผ่านไว้เด้อทุกคนเด้อนอนก็ไป กสิบนแน่นอนยังอีกประมาณเจ็ดปอยชั่วโมงนี่แหละรักทุกคนนะเบิ้งเจ็ดแปดร้อยชั่วโมงนอตามเบิ้งอันทุกคนป้าไปไปจิ้มเลวกกันอ่เน้อทุกคนเด้อไปไปจิ้มเสไไปจิ้มเวสิเอาเป็นจิบ